สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้นะครับผมเฮาก็สิมาพ้อกันแต่เช้าจักหน่อยนะครับผม เอามื้อนี้กาเฮาสิมาเบิ่งเลขบนนะครับผมเลขบนในสูตรนี้ของเฮานะครับผมเป็นสูตรที่มันเข้ามาในงวดวันที่16ธันวาคมที่ผ่านมานั่นนะครับผมมันเป็นเลข2สูตรนะครับผมเป็นเลขหลัก10บนนะครับผมเอามื้อนี้เฮาสิมาจับคู่พร้อมเรียบร้อยเลยนะครับผมทั้งหลัก10หลักหน่วยพร้อมนะครับผมเพื่อนๆเนาะในสูตรที่เข้ามานั่นนะครับผม ก็คืองวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมเฮาจับเด่นออกมาแล้วนะครับผมก็ได้ไปที่นะครับผมแต่ว่าเลขหลักร้อยของเฮานี่นะครับผมเฮาเอามาใส่บ่ถึกนะครับผมแต่ว่าหลักร้อยเฮาได้มาใหม่แล้วนะครับผมเฮาเอาไปจับใส่สูตรใหม่นะครับผมได้เลข2ตัวเข้าไปหลักร้อยนะครับผมเฮาเสียหลักร้อยตัวนั้นมาใส่ดีนะครับผมแล้วก็เฮาก็สิจับเด่นมานะครับผมแบบนี้นะครับผมในสูตรนี่นะครับที่เข้ามาก็คือสูตรนี้นะครับผมเฮาสิมาตามต่อไปเลยนะครับผมเพื่อนเนาะ นะครับผมในสูตรนี้นะครับผมเป็นหลัก10นะครับผมวิธีการเฮ็ดของเขานะครับผมในสูตรของเขานั่นนะครับผม สูตรก็คือตัวนี้นะครับผมนี่คือสูตรนะครับผมสูตรของเขาก็คือหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับผมแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่4นะครับผมได้เท่าใดแล้วบวก1ตัวที่1ตัวที่2บวก2แล้วก็บวก1บวก1นะครับผม แล้วก็สูตรที่2ก็คือหลักหมื่นบวกหลักร้อยครั้งที่4หลัก10ครั้งที่4นะครับผมได้เท่าใดบวก3ไปได้เลข สูตรละ6โตนะครับผมโตใดคือกันเอาจะมาเป็นโตเด่นนะครับผมเนาะเพื่อนเนาะนี่ก็คือเส้นทางการเดินของเขานะครับผมเพื่อนเนาะได้เลขมาแต่ละงวดสีบคือกันนะครับผมบางงวดก็ได้3โตบางงวดก็ได้4โตนะครับผมสูงสุดก็เคย4โตนะครับผม นี่4โตแล้วก็ต่ำสุด2โตนะครับผมจังแบบนี้นะครับผมงวดนี้ได้ไป4 3 6 7นะครับผมเลข3เข้าหลัก10นะครับผมงวดนี้ได้ไปที่6กับ7เลข7เข้าหลัก10นะครับผมงวดนี้ได้ไปที่8 7 1เลข7เข้าหลัก10นะครับผมงวดนี้ได้ไปที่3 4 6นะครับผมเลข3เข้าหลัก10นะครับผมเพื่อนๆเนาะแล้วก็งวดนี้นะครับผมได้เลขไปถึง4โตนะครับผมก็คือ3 2 5 6นะครับผมได้เลขหลายโตแล้วงวดนี้นะครับผมทางงวดแบบนี้นะจับยากนะครับผมแต่เฮาก็สิมีสูตรจับอยู่นะครับผมแล้วบันที่นี่กะเลข6ที่เข้าไปที่หลัก10บนนะครับผมแล้วก็งวด ต่อมานี่นะครับผมได้เลข3โตนะครับ2 4 5นะครับผมเลข5เข้าไปที่หลัก10บนนะครับผมนี่ก็คือเส้นทางการเดินของเขานะครับผมสำหรับงวดล่าสุดที่ผ่านมานี่ก็คืองวดวันที่16ที่ผ่านมานั่นนะครับผมเพื่อนๆเนาะ ก็ได้เลขไป3โตคือกันนะครับได้ไปที่134นะครับผม134เลข3นี่เข้าไปที่หลัก10ล่างนะหลัก10บนนะครับผมเอาสีล่างอยู่เลยเนาะหลัก10บนนะครับผมเลข3ตัวนี้นะครับผมสำหรับงวดวันที่30ธันวาคมนะครับผมสีฮอดนี่นะครับผมเพื่อนๆเฮาสีมาเฮ็ดเบิงว่ามันสิได้เป็นตัวใดนะครับผมในตำแหน่งของเขานั่นนะครับผมเฮาก็ mark ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือหลัก10 2ครั้งนะหลักหน่วยล่าง2ครั้งแล้วก็หลักร้อยครั้งที่3นะครับผมแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่4นะครับผมอันนี้เฮาเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว mark ไว้แล้วเฮาสีมาเฮ็ดกันเลยนะครับผมเพื่อนๆเนาะ ตัวที่1เฮาเก่ามาเลยนะครับผมหลัก หน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข3นะครับผมเลข3 2ครั้งเอามา2ครั้งเลย2ครั้งก็บวกกันเลยนะครับ3บวกกัน2 3บวก3ก็เป็น6เอา6มาเลยนะครับผมเนาะ เอา6มาเลยนะครับผมตัวที่2ก็คือหลักร้อยครั้งที่3ก็คือเลข4นะครับผมเพื่อนเนาะเลข4ตัวที่3ก็คือเลข หลักหน่วยครั้งที่4คือเลข2นะครับผม เลข2ตามที่จริงแล้วตัวนี้เขาเอาตัวนี้2เทียนะครับผมเนาะ2 2นะครับผมอันนี้เขาเอาเทียเดียวนะครับผมเอาเทียเดียวเลยเลข3ตัวเลยนะครับผมเพื่อนเนาะแล้วบานนี้ในตำแหน่งสูตรที่2นะครับผมตำแหน่งสูตรที่2ก็คือหลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นแล้วก็หลักร้อยครั้งที่4หลักสิบครั้งที่4นะครับผม3 5 2มาเลยนะครับผม3 5 2นะครับผม แบบนี้เลยบวกกันเลยนะครับผม บวกกันเลยอันที่หนึ่งนี่นะครับผม6บวก4นะครับผม6บวก4เป็น นะครับผม6บวก4เป็น0นะครับผม0บวก2ก็ได้2ได้แบบเดียวกันกับสูตรได้กับงวดที่แล้วเลยนะครับผมได้2นะครับผมแล้วก็นับไปแบบนี้เลยครับ1 3 5 1 3 5 1 3 4 5 1 3 4 5นะครับผมไปเลย1 3 4 5นะครับผมได้เลข5โตนะครับผมสำหรับสูตรที่2นะครับผมบวกกันเลยนะครับผม3บวก5เป็น8 8บวกนะครับผม8บวก2ได้0นะครับผมได้0ไปทีละ3แต้มนะครับผม0แล้วก็3นะครับผม3บวก3ก็เป็น6นะครับผม6บวก3เป็น9นะครับผม9บวก3เป็น2นะครับผม แล้วก็2บวก3เป็น5นะครับผม เป็น5นะครับผมเพื่อนๆเนาะ สิได้แบบนี้เลยนะครับผมเพื่อนแล้วบานที่นี่เฮาสิมาเบิ่งว่าเลขโตใดที่มันคือกันนะครับผม เลขตัวที่มันคือกันโอ้ลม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 เพลมพัดนะลมนะครับผมลมหนาวลมเย็นนะครับผมหนาวในคิดฮอดน้องนะครับผมนะครับนี่เฮาก็สิมาเบิ่งว่ามันตัวใดเนาะ2มีว่า2 2มีนะครับ2เด้อ มี2นะครับผม 1มีบอ1 1บอมีครับผม3มีบอนะครับผมเอาวงไว้ก่อนเนาะ วงไว้ก่อน3มีนะครับ3นะครับผม3แล้วกะ4 4บอมีนะครับผม5มี5นะครับผม มี5นะครับผมเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมได้ออกมาแล้ว3ตัว2 3 5นะครับผม เอาเดี๋ยวมาเขียนเสนีเลยนะครับผม2 3 5นั่นนะครับผมเฮาสิได้เลขไปที่3ตัวนี้นะครับผมหลัก10บนนะครับผมงวดวันที่30ธันวาคมนะครับ2 3 5นะครับผมแล้วเฮาสิมาเบิง หลักหน่วยของเฮานะครับผมเพื่อนๆเนาะสำหรับหลักหน่วยของเฮานั่นนะครับผมเฮาที่ใส่สูตรนี่ละนะครับผมสูตรที่มันเดินนี่แหละครับผมเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับผมสูตรนี้ก็เดินนะครับเดินมาอย่างยาวนานเลยนะครับผม สะดุดงวดหนึ่งนะครับผมแล้วก็หลังจากสะดุดแล้วเข้าต่อเนื่องมา1 2 3 4 5 6 7นะครับผมเข้าต่อเนื่องมา7งวดนะครับหลังจากสะดุดแล้วนะครับผมในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมก็คือ ได้ไปที่3 5 6 7 8นะครับผม3 5 6 7 8แล้ววันที่นี่เลข5ตัวนี้นะครับผมเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับผมงวดที่ผ่านมานี่16ธันวานี่นะครับผมเนาะสำหรับงวดนี้นะครับผมงวดวันที่30ธันวาคมนะครับผมเฮาก็เฮ็ดออกมาแล้วเฮาสิมา เฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับผมวิธีการเฮ็ดของเขาก็คือนะครับผมเอาหลัก10บนนะครับผมเอาหลัก10บนตัวนี้นะครับผมเอาหลัก10บนมาบวกกันนะครับผมหลัก10บนก็คือ3นะครับผมเอา3บวก3นะครับผม3บวก3ได้6นะครับผมแล้วก็บวก3คงที่นะครับผมเพราะว่า10บวก3คงที่ทุกงวดนะครับผมบวก3คงที่นะครับผม บวก3คงที่แล้วบานที่นี่3บวก6ได้9นะครับผมได้9โตที่1บวก2นะครับผม ได้9แล้วบวก2 9บวก2ได้1นะครับผมหลังจากนั้นเดินแต้มไปทีละแต้มนะครับ1แล้วก็2 3 4ได้ไปที่9 1 2 3 4สำหรับหลักหน่วยบทนะครับผมเพื่อนๆเนาะแล้วบานที่นี่โตนี่ทาเฮาเอามาใส่กับ หลัก10นะครับผม หลัก10ของเฮานี่ก็สิเป็น นะครับผม2 3 5นะครับผม2 3 5นะครับผมเลขมันสิคล้ายๆกันกับหลักหน่วยนะครับผมหลัก10กับหลักหน่วยคล้ายๆกันนะครับผม มันก็สิเป็นนะครับผม2 9 2 1 2 2 2 3 2 4 3 9 3 1 3 2 3 3 3 4 นะครับผมถ้าจับคู่กันแล้วมันก็สิได้เป็นแบบนี้นะครับผมได้15คู่นะครับผมแล้วเราสิมาจับคู่กันล่องเบิ่งนะครับผมเพื่อนเนาะ นะครับผมเฮากะได้จับ หลัก10กับหลักหน่วยมาแล้วนะครับผมแล้วเฮาสิมาจับคู่กันนะครับผมเฮาสิมาจับคู่กันว่ามันสิเป็นหน้าตาแบบใดนะครับผมเพื่อนเนาะ ในงวดนี้นะครับผมเฮาสิมาจับคู่กันเลยนะครับผม29 21 22 23 24นะครับผมเฮาสิจับไปแบบนี้เลยนะครับผมเนาะ นะครับผม29 21 22 23 24เอาแบบนี้เลยเนาะนะครับผม แล้วก็39 31 32 33 34นะครับผมจำแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็59 51 52 53 54นะครับผมเพื่อนๆสิได้ไป15คู่นี่นะครับผมเพื่อนๆเนาะสำหรับเลขบนนะครับผมในชุดนี้คือชุดที่มันเดินเข้ามานะครับผมที่เดินเข้ามา หลายงวดแล้วนะครับผมเฮาสิมาจับคู่กันแบบนี้เลยนะครับผมเพราะว่าเขาเดินมานั่นนะครับผมเฮายังบ่ทันได้โฟกัสไปหากันนะครับผมระหว่างหลัก10กับหลักหน่วยในงวดที่ผ่านๆมานั่นนะครับผมต่างคนต่างเดินนะครับผมต่างคนต่างเดินอยู่คนละทางนะครับผมยังบ่มาบรรจบครบรอบกันนะครับผมบัดนี้นะครับผมได้ครบรอบ1 ปีแล้วนะครับผมเพื่อนเนาะบานนี้เลขก็เลยเดินมาบรรจบครบกันนะครับผมเอาบานนี้ได้มาบรรจบครบกันแล้วอันนี้เดินมาตั้งแต่เดือนกันยานะครับผมสูตรนี้เดินมาตั้งแต่เดือนกันยา นะครับผม จนว่ามาฮอดสิปีใหม่แล้วนะครับผมเพิ่งสิมาเจอคู่นะครับผม เดินมาตั้งแต่เดือนกันยาจนว่ามาฮอดเดือน ธันวานะครับผมเดินมาจนฮอดเดือนธันวา แล้วสูตรนี้นะครับผมหลักหน่วยนี่นะครับผมเดินมาตั้งแต่เดือนเมษานะครับผม กว่าสิมาพ้อกันนะครับผมจนมาฮอดเดือนธันวาคือกันเพิ่งสิมาเจอกันในงวดแรกก็คืองวดนี้นะครับผมวันที่16ธันวาที่ผ่านมานั่นนะครับผมเขาได้เดินทางมาเจอกันนะครับผมเฮาก็เลยมาจับคู่กันนะครับผมเฮามาจับคู่ใส่กันในสูตรนี้นะครับผม นี่นะครับผมเลข2สูตรนี่เพิ่งสิเดินทางมาเจอกันในงวดแรกนะครับผมในงวดวันที่16ธันวาคมนี้นะครับผมเลข2สูตรนี่แต่ว่าต่างคนต่างเดินอยู่คนละหม่องนะครับผมเลี้ยวบ่เห็นกันนะครับผม เพราะว่ามันกะอยู่คนละสายนะครับผมเนาะแล้วบานนี้ใน งวดนี้นะครับผมในงวด2งวดในงวดที่ผ่านมานี่แล้วก็งวดนี้เป็นงวดที่2เขาได้เดินทางมาบรรจบครบรอบกันอีกแล้วนะครับผมได้มาพ้อกันแล้วนะครับผมระหว่างเลข2ชุดนี้นะครับผมชุดนี้ก็เดินพ่อชุดนี้ชุดนี้ก็เดินพ่อชุดนี้ต่างคนต่างเดินนะครับผมเลยบ่พ้อกันจักเทียนะครับผมเพื่อนๆเนาะแล้วบานที่นี่เขาได้มาบรรจบครบรอบกันเรียบร้อยแล้วหลังจากนี่ไปนะครับผมเขาก็สิเดินคู่กันไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อนๆให้ถือไปทุกงวดทุกงวดนะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับผม2สูตรนี้ที่เฮา ได้เอามาจับใส่กันนี่นะครับผมงวดนี้นะครับผมเลขหลัก10ได้ไปที่235นะครับเลขหลักหน่วยได้ไปที่91234นะครับผมเอามาจับคู่กันแล้วนะครับผมกะได้ เป็นแบบนี้นะครับผมในงวดนี้เนาะนะครับผมเพื่อนได้เป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผมเพื่อน นะครับผมนี่เอาส้มให้เบิ่งพร้อมนะครับผมแล้วสำหรับคลิปต่อไปนะครับผมเพื่อนๆเนาะเฮาสิมาจับตัวเด่นนะครับผมจับตัวเด่นเฮาก็สิมาคั่วอีกเทียหนึ่งว่าเลขโตที่เด่นที่สุดในเลข15คู่นี้นะครับผมแล้วในรอบนี้นะครับผมเฮาสิมีเลข แต้มร่วมนะครับผมเฮาสิมีเลขแต้มร่วมมานะครับผมมาจับพร้อมนะครับผมเลขแต้มร่วมกับ เขาอยู่แต่ก็มีสะดุดบ้างนะครับเป็นงวด สองงวดนี่แหละสะดุดมานะครับผมแล้วเฮาก็ยังบ่ทันได้เคลียร์นะครับผมเฮายังบ่ได้เคลียร์พื้นที่เนาะแล้วบานที่นี่ให้เพื่อนๆนะครับผมเอาเลข จับคู่ให้สกอนนะครับผมว่ามันสิเป็นตะคือบ่นะครับผมเพื่อนๆชอบคู่ใดมักคู่ใดนะครับผมในเลขคู่นี้นะครับผมมันสิมีเลขเบิ้ลอยู่2คู่นะครับผมก็คือเลข22กับ33นะครับผมสิมีเลขเบิ้ลอยู่2คู่บางคนบ่ชอบก็ตัดถิ่มไปเลยนะครับผมตัดถิ่มไปเลยเลขเบิ้ล22 33นะครับผมตัดถิ่มไปเลยเลขเบิ้ลบ่เอานะครับผมในเลขงวดนี้นะครับผมเลขที่มันน่าสนใจก็คือเลขมันสิอยู่ในที่เลขมันสิเคยมาก็คือมีแตะเลขเคยมาทั้งนั้นนะครับ2 3 5นี่เคยเดินอยู่นี่อยู่แล้วนะครับผมเลขซุ่มนี่มาบ่อยนะครับมาเลขบนบ่อยแล้วก็เลข9เลข2เลข3นี่มาบ่อยนะครับผมมาบ่อย แล้วในงวดนี้นะครับผมมันเป็นอย่างตีเลขมันเป็นตะอุ่นใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันติดเลขเก้านะครับผมแล้วก็ติดเลข5นะครับผม เลข9เลข5เลข3เลข2นะครับผมถึงหลักหน่วยหลักสิบ เป็นเลขที่อุ่นใจได้นะครับผมเลข จำนวนนี้นะครับผมเลข3 4โตนี่นะครับเลข4นี่มายากเฮาอาจสิตัดถิ่มเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเขาชนเด่นก็สิเอาคือเก่าต้องไปหาโตเด่นมาสกอนบาสิชนบอนะครับผมเพื่อนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆก็สิฝากเพื่อนๆไว้แบบนี้เลยในคลิปต่อไปเฮาจังคอยสิมาจับเด่นนะครับผมเนาะแล้วก็หลักร้อยหลักหยังก็ว่ากันไปนะครับผมหลักร้อยของเฮาก็เดินยาวมาว่าท่านสะดุดจักงวดนะครับผม10กว่างวดแล้วนะครับผมเพิ่งสิมาบรรจบครบรอบกันคือกันนะครับผมบ่ท่านได้มาโฟกัสกันเพิ่งสิมาโฟกัสกันในงวดแรกนะครับผมในงวดที่ผ่านมานั่นก็ได้ไปที่0กับ2นะครับผมแล้วเลข2ก็เข้ามาในหลักร้อยอีกหลักร้อยเลข2ออก2เทียนะครับผมเฮาก็เลยว่ามันสิบ่ออกอีกเฮาคิดว่ามันน่าสิเป็นตัวอื่นมัน0กับ2ก็เลยเอาเป็น0เพราะว่ามีเลขแค่2ตัวแต่ว่าเลข2ก็ยังเข้ามาหลักร้อยคือเก่านะครับผมเป็นงวดที่2สำหรับคลิปนี้สิฝากเพื่อนๆไว้แบบนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆเนาะเอาจังคอยเฮาจังคอยมาจับตัวเด่นนะครับผมนี่คือสูตรที่มันเข้ามาในงวดวันที่16นะครับผมได้หน้าตาออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆเนาะเอาเบิ่งซอยกันนะครับผมแล้วกาพิจารณาเบิ่งว่าคู่ใดมันน่าสิเป็นคู่เด็ดผู้ใดมีสูตรเด็ดสูตรหยังก็ตัดได้นะครับผมเพื่อนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากเพื่อนไปแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ดีมีแห้งวัดสุขุสุคนนะครับผมโศกมันลาบรวยนะครับผมให้โชคดีมีชัยในวันปีใหม่ใกล้สิฮอดนี้นะครับผมเพื่อนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอดสิฝากไว้ซ้ำนี้นะครับผมเอากสิขอลาไปเพียงซ้ำนี้นะครับผมเอาคลิปหน้าเฮาจังพอกันใหม่นะครับผมเพื่อนเนาะเอากะสีกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ